สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้ำรพีภัทรอวดโฉมน้องดวงดาวแกรนด์แชมป์ประกวดเรียกได้ว่าหลังจากที่ได้เสนอเรื่องราวของน้ำรพีภัทรพอหลังได้แต่งงานมีครอบครัวเจ้าตัวก็ไปปักหลักใช้ชีวิตที่จังหวัดนครนายกเขาให้สัมภาษณ์ว่าเหตุที่เขาตัดสินใจไปอยู่ที่นครนายกก็เป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าหากครอบครัวพร้อมก็จะพาภรรยาและลูกไปใช้ชีวิตแบบท้องทุ่งในชนบทเป็นความรักความฝังใจที่เขามีกับชีวิตในวัยเด็กนั่นเองที่รพีภัทรฟาร์มตอนนี้เขาเล่าว่าเดิมเลี้ยงไก่ชนเพราะชอบมาตั้งแต่เด็กตอนหลังก็ไปถ่ายละครก็หยุดไปบ้างมีลูกคนที่สองก็ทำงานมากขึ้นพอลงตัวทุกอย่างพร้อมก็ไปทำอย่างอื่นได้ตอนนี้ก็เลี้ยงควายเพิ่มอันนี้เป็นความสนใจมานานตั้งแต่เด็กๆเลยแต่เมื่อก่อนไม่ได้เลี้ยงนะครับตอนหลังมีพื้นที่มากขึ้นก็มาทำฟาร์มก็มีเพื่อนๆในกลุ่มที่เป็นเกษตรกรเขาสนใจเรื่องควายไทยก็นำมาเพาะเลี้ยงตอนนี้มีห้าตัวคือชื่ออ่างเปาหยกมณีแก้วตาดวงใจและดวงดาวตัวที่ชื่อดวงดาวนี่เคยประกวดนะได้แกรนด์แชมป์เพศเมียรุ่นฟันน้ำนมก็เป็นกำลังใจให้เราได้เลี้ยงควายเพาะพันธุ์ต่อมาเรื่อยๆมาได้ สองถึงสาม ปีแล้วและต้องเรียนรู้ถามจากเพื่อนเกษตรกรหาในเฟซหรือใน YouTube หรือก็ไปปรึกษาทางอำเภอซึ่งเป็นเรื่องที่ดีตอนนี้ก็เลี้ยงจนมีคนมาดูงานเป็นเจ้าหน้าที่จากจิตอาสาพระราชทานเราก็ปลื้มใจสำหรับความสุขที่ได้รับจากการเลี้ยงควายคือเรามีความสุขอยู่แล้วและจากชีวิตมาอยู่กับธรรมชาติลูกๆก็แฮปปี้เขาได้วิ่งเล่นควายที่เราเลี้ยงก็แข็งแรงเติบโตสุขทั้งเขาและเราท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก e News ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ